ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเกรียนคนนะครับผมนะในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมนะผมก็จะมาเปิดเสียงบทคาถาธี่หยดนั่นเองนะ ให้แบบหลอนๆเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> อันนี้นะผมอยู่บ้านคนเดียวผมยังหลอนเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมนั้นในโซนฟรีสไตล์ไป โอ้โหเร็วจังวะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนกันแล้วนะตอนนี้เราต้องหาคนที่แบบ อยู่คนสองคนนะครับผมนะไม่ก็สามคนเพื่อที่จะหลอกเขาให้ได้นะครับเราเจอคู่รักด้วยเดี๋ยว เราต้องไปหา แบบ ที่มันแบบคนน้อยๆนะครับผม จะได้หลอกเขาได้ มาตรงนี้เปล่า เขาพูดอะไรครับทุกคน
ถ้าเขาวิ่งไปหาคนไหนแปลว่าคนนั้นแปลว่าเขาชอบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเปิดไมค์นะครับผมนะ
เอ้าเฮ้ย ไม่ได้ช่าง ถ้า หาคนไทยแปลว่าคนนั้นชอบเขาอะแล้วเขา
อะไรอ่ะเขาไม่สนใจอะไรเลยทุกคน <laughs> เขาว่าแต่คุยกันเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอลองใหม่นะครับ
มึงรู้จักเขาปะเนี่ย มึงรู้จัก
ลองใหม่นะครับลองใหม่
แบตกูก็เหลือ2%เลยค่ะ
ไอตัวเขาเป็นลูกแทนของพี่เม็ดพลอยแต่ พี่เม็ดพลอยอ่ะเขา ลบเขาออกไปอ่ะเขาลบเขาออกไปทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยคือแบบ ทุกคนมันไม่สนใจผมเลยอ่ะ คือแบบโอ้โห อีกรอบผมไม่ยอมเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ
มาลบเลย เขาลบทำไมก็ไม่รู้
เอาให้เล่นกับแป๊บเดียวนะ ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
สวัสดีครับ
ไม่สนใจกูเลย <laughs> ไปดูห้องใหม่กันเลยนะ ครับอันนี้ก็คือห้องใหม่นั่นเองนะ มาดูกันว่าจะมี คนอยู่ลำพังหรือเปล่า ผมว่าต้องมีแหละ ต้องมีบ้าง ขอให้มีเถอะ
ทำไม
นี่แหละไอ้พวก คู่รักนะครับไอ้พวกคู่รักคู่อะไร เดี๋ยว นี่ครับตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดไมค์แล้วนะครับ
รักนะพบรักใครวะ
ไอ้นี่ก็ไม่สนใจผมอีกแล้วทุกคน ทำยังไงมันไม่ได้ยินผมเหรอวะหรือยังไงเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึงนะ
เองเขามารักอะไรกันตอนนี้เนี่ย
ผมเปิดให้เสียงให้สุดเลย ไม่ได้ยินใช่ไหม
โล
ผมเปิดมานะครับ
ดูดิเขาทำหน้างงอ่ะเห็นไหม
ไปหาคนใหม่ก็ได้วะ <laughs> ดูมันจะหลอกใครไม่ได้เลยนะสักคนอ่ะเออเดี๋ยว เฮ้ยตรงนั้นทุกคนเนี่ย วิ่งอยู่คนเดียวเหรอวิ่งอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม้จิ้มฟันนี่หว่าเดี๋ยว อันหนึ่งนะครับผม อยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวเหรอ ถ่ายรูปถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปถ่ายรูป ผมเปิดมาแล้วนะครับผมนะ มันไม่กลัวอะไรเลยวะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรมาเดี๋ยว หลอน <laughs> คนนี้ได้ยินคนนี้ได้ยินแล้วนะครับผมนะโอเคผมคิดว่าเขาจะไอ้นั่นนะไม่ได้ยินนะโอเคคนนี้ได้ยินจะแสดงว่าคนอื่นก็น่าจะได้ยินด้วยแต่เขาแค่ไม่พูดอะไรเฉยๆนะครับผมนะโอเคเหยื่อรายต่อไปนะครับผมนะต่อไปเลย นายตามมาหน่อย ตามมาหน่อยตามมา เดี๋ยวให้เขาตามมานะครับผมนะ โอเคครับตามมาโอเคสวยสวยครับแจ่มเลยทีนี้ แจ่มเลยนะครับผมนะ ผมเปิดไมค์ก่อนนะครับ ไม่ ไอ้เหี้ยผมยังไม่ได้เปิดไมค์เหรอเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมค์เหรอเดี๋ยว โอ้ยไม่กลัวหน่อยวะไม่กลัวหน่อยวะเฮ้ยกลัวให้หน่อยดิวะ กลัวให้หน่อยดิวะ เออ เออเออทำดีมากทำดีมากในคลิปแล้วกู <laughs> เออ ต้องขอให้กลัวให้ ผมนะ หนึ่งสองสาม
เสียงย่อยคือ พูดนะเป็น
มันไม่สนใจคงไม่สนใจผีอะไรเลยเว้ยมันรักกันอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้คู่นี้เดี๋ยวจะ <laughs> ตามมาตามมาโอเคเพื่อนตามมาตามมาตามมา ตามมาโอเค สวยสองคนเลยนะครับผมนะ ได้เหยื่อแล้วสองคนโอเคเดี๋ยวผมเปิดไมค์รอเลย อีกคนนึง <laughs> หนีออกจากห้องไปเลยหลอนหลอน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะกดติดตามเยอะๆเลยนะครับผมนะเพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองโอเคครับผมสำหรับวันนี้MAI channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม